ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันคู่ควรเทพธิดา สู่สวรรค์สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า ก้มกราบอำลา ด้วยน้ำตาอาลัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ เสียงที่ท่านรับฟังอยู่นี้คือเสียงตามสายของเทศบาลนครบ้านสวนทำการส่งกระจายเสียงในวันและเวลาราชการ เพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆของทางราชการ ข่าวบริการและบทความอันเป็นสาระประโยชน์ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบข่าวสารโดยทั่วกันค่ะ ในวันนี้ดิฉันนางสาวดารารัตน์กิจข้อง ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ค่ะ
และกับผม นายชัยวิวัฒน์ เยี่ยมสถาน ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ครับ
เราทั้งสองรับหน้าที่รายงานข่าวประชาสัมพันธ์ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังข่าวสารจากทางราชการค่ะ มาดูกันที่ข่าวแรกค่ะ ประชาสัมพันธ์ เรื่อง แนวทางการไว้ทุกข์ พระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ สำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ไว้ทุกข์เป็นระยะเวลา1 ปีนับตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ประชาชนทั่วไป ให้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสม สถานที่ราชการให้ลดธงครึ่งเสาเป็นระยะเวลา 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม พ.ศ. 2568 เป็นต้นไป และสถานบันเทิง สถานบริการต่างๆ ให้ใช้ดุลพินิจปรับรูปแบบกิจกรรมตามความเหมาะสมค่ะ ข่าวต่อมาค่ะ ประชาสัมพันธ์ สำนักช่างเทศบาลนครบ้านสวน แจ้งการขุดลอกโคลนบริเวณคลองยี่ลัด ตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคม ถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ในบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านสวน และมีการนำเครื่องจักรและรถแบ็คโฮเข้าทำงาน บริเวณซอยบ้านสวนพระยาสัจจา 27 และซอยบ้านสวนพระยาสัจจา 4 จึงขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ ข่าวต่อมาค่ะ เทศบาลนครบ้านสวน ร่วมกับ BK 5 Med Health คลินิกเวชกรรม ขอเชิญประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ 14 ปีขึ้นไป ตรวจคัดกรองสุขภาพ ในโครงการบริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรค ในวันที่ 19-20 พฤศจิกายน พ.ศ.
2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ณ ศาลาประชาคม เทศบาลนครบ้านสวน โดยภายในโครงการมีการบริการตรวจคัดกรองดังนี้ 1. โรคโลหิตจาง 2. ไวรัสตับอักเสบบี 3. มะเร็งปากมดลูก 4. มะเร็งลำไส้ใหญ่ 5. ซิฟิลิส และ 6. การประเมินสุขภาพกายและจิตค่ะ โดยเงื่อนไขในการรับสมัครมีดังนี้ ต้องเป็นประชาชนที่มีอายุ 14 ปีขึ้นไป ไม่มีโรคประจำตัว และไม่เคยตรวจสุขภาพในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์บริการสาธารณสุข 1 เทศบาลนครบ้านสวน โทร 0 3828 3188 ค่ะ ศูนย์บริการสาธารณสุข 2 เทศบาลนครบ้านสวน โทร 0 3828 8322 ค่ะ โดยท่านที่สนใจสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการได้ด้วยตนเอง ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครบ้านสวนทั้งสองแห่งค่ะ
ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท่องดินและถิ่นหนาว แต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป
กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครบ้านสวน ประชาสัมพันธ์ การยื่นลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือสำหรับคนพิการที่ประสบปัญหาทางสังคม และได้รับความเดือดร้อน ตามโครงการช่วยเหลือประชาชน ด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ค่ะ สำหรับคุณสมบัติของคนพิการที่ประสงค์ขอและมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือมีดังนี้ 1. เป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการออกโดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ 2. มีทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลนครบ้านสวน 3. เป็นคนพิการที่อยู่ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ มีชีวิตที่ยากลำบาก ขาดแคลนปัจจัยพื้นฐาน หรือครอบครัวผู้มีรายได้น้อย ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน เพราะมีสาเหตุจากหัวหน้าครอบครัวตาย ทอดทิ้ง สาบสูญ หรือต้องโทษจำคุก เจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการจนไม่สามารถประกอบอาชีพได้ ประสบภาวะยากลำบากในการดำรงชีวิต ไม่สามารถดูแลครอบครัวได้ 4. เป็นคนพิการที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ 5. กรณีเป็นคนพิการที่ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐตามมติคณะรัฐมนตรี ต้องได้รับการรับรองจากประธานคณะกรรมการชุมชน หรือสมาชิกสภาเทศบาลว่ามีคุณสมบัติตามโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เอกสารหลักฐานขอรับความช่วยเหลือมีดังนี้ 1. แบบลงทะเบียนขอรับความช่วยเหลือ 2. สำเนาบัตรประจำตัวคนพิการ ที่เป็นปัจจุบันจำนวน1ฉบับ 3. สำเนาทะเบียนบ้านจำนวน1ฉบับ และ 4. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ยื่นคำขอแทน กรณียื่นคำขอแทนคนพิการ และ 5. แบบรับรองคนพิการที่มีคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ กรณีคนพิการไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ แต่มีคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ตามมติคณะรัฐมนตรีค่ะ สำหรับคนพิการหรือผู้ที่ประสงค์ขอรับความช่วยเหลือ สามารถยื่นคำขอรับความช่วยเหลือตามแบบลงทะเบียน หรือสอบถามข้อมูลได้ที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครบ้านสวน โทร 0 3818 4555 ต่อ 4203 และ 08 3252 2021 ในวันและเวลาราชการค่ะ
ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา
มาต่อกับข่าวช่วงที่2ครับ ประชาสัมพันธ์จากวิทยาลัยเทคนิคชลบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำปี 2569 ระดับ ปวช และ ปวส สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 038485202 ต่อ 129 ข่าวต่อมาครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ประชาสัมพันธ์ คุมเข้มธุรกิจเสริมความงาม ขายคอร์สไม่เป็นธรรม โดยสคบ.พบการร้องเรียน พฤติกรรมการขายสัญญาขายคอร์สไม่เป็นธรรม สคบ.เตรียมออกประกาศควบคุมสัญญา ธุรกิจเสริมความงาม นวดสปา การดูแลผิวหน้า ผิวกาย ผิวพรรณ การควบคุมการลดน้ำหนัก ดูแลสัดส่วน สิทธิสำคัญภายใต้ประกาศใหม่มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาภายใน 7 วัน หากยังไม่ได้ใช้บริการ ยกเลิกสัญญาได้โดยไม่มีเงื่อนไข ผู้ประกอบการต้องคืนเงินเต็มจำนวน ประชาสัมพันธ์จากกรมควบคุมโรคให้ความรู้ โรคไข้รากสาดใหญ่ หรือโรคสครับไทฟัส เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในกลุ่มริกเก็ตเชีย พาหะนำโรคคือไรอ่อน ติดต่อได้จากการถูกไรอ่อนที่มีเชื้อกัด โดยจะไต่ตามเสื้อผ้าของคน และกัดผิวหนังที่สัมผัสกับเสื้อผ้า ส่วนใหญ่จะกัดที่บริเวณรักแร้ ขาหนีบ รอบเอว ตัวไรอ่อนจะอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้ทุ่งหญ้าใกล้พื้นดิน พบได้ทุกฤดูโดยเฉพาะช่วงฤดูฝนจนถึงฤดูหนาว อาการของโรค ไข้สูง ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ตาแดง มีผื่นนูนแดงละเอียด ต่อมน้ำเหลืองโต อาการลักษณะเฉพาะของโรค แผลลักษณะคล้ายถูกบุหรี่จี้ วิธีการป้องกันตัวเองเมื่อออกทริปเข้าป่า หรือไปพื้นที่เสี่ยง สวมเสื้อผ้าให้มิดชิด ใช้สารกันแมลงทาหรือฉีดพ่น บนผิวหนังและเสื้อผ้า หลีกเลี่ยงจุดกางเต็นท์บริเวณที่มีหญ้ารกหรือพุ่มไม้ เมื่อกลับจากทริปเดินป่าควรรีบอาบน้ำทันที และนำเสื้อผ้าซักทำความสะอาด และทั้งหมดนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์ที่นำมาฝากกันครับ เวลาของการกระจายเสียงตามสายต้องจบลงเพียงเท่านี้ ท่านสามารถแจ้งผลการรับฟัง แนะนำ ติชมรายการ หรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลนครบ้านสวน หากในพื้นที่ใดมีเสียงดังจนเกินไป ท่านสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน call center 1132 หรือหมายเลขโทรศัพท์ 038184555 แล้วพบกันใหม่ในช่วงเวลาหน้า สวัสดีครับ
นางฟ้าองค์เดิม ท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา